สัก 300. Mm hmm. สามร้อยไซ้กรอกของลาวนะครับ mm hmm. พาเดวิดมาเดินตลาดนะโอเคครับน้องก็ t ทเอสแตร์มีเนี่ย Yes oh t h i s dry stuff you don't see this in a real market because it's not Yeah. Uh, it's not touristy, yeah. Mm -hmm. There's banana, look at that. Nice bananas. Mm -hmm. Oh, this one good. Coffee. Okay. What they can make here. It's fresh for you. Mm -hmm. Local market. <laughs> that is a... Uh, this is what I eat. This, when it was like... young, young. You know, we have no money. This one is the most thing we need. eat. Yeah. It? It's a popcracker cracker. Oh, pop yes. I love it. Yes. Go here further a little bit and walk. Further and walk back. what? Yes, yeah, sausage. I like sausage. Yeah, I'll send you my... Uh, my... I think because it's afternoon, so it's kind of they closed here now. Yeah, I think in the morning, it's be a lot of people. You know, you know what is white powder okay. no. so. okay. <laughs> is now. MSG, that is a similar mama, the similar. <laughs> I think tonight we'll be open here. I think this is open. Not, yes, yes. Is the this right one. Yes. Yes, yes. So we come too early. Yeah. Oh, this is a Thai word. This one. This I one say Krua Thai Kong Gang. It's a Thai word for me. In the Thai language, I can see it. Yeah. Okay, oh, nice. yes, Kamo. <laughs> yes, Thai. Okay, Swadi Kaab, okay. now Swadi Kwan Neng Nati. หลวงพระบางนะครับเนกกาะก็ตอนนี้ก็กำลังเดินบันไดนะครับข้างหลังผมเนี่ยก็มีตลาดเนาะไนมาร์เก็ตนะครับเป็นเวลาตอนมาณสักสี่โมงกว่าแล้วนะมียูทนะูบเบอร์ด้วยนะบรรยากาศน,นะครับก็ใช่ไหมเตรียมของประมาณสักบ่ายสี่เนาะเลิกก็ประมาณสักห้าทุ่มนะครับเพราะว่าตอนที่เราเดินบางวันห้าทุ่มเขาก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเดินนะครับขึ้นบันไดสี่สิบบาทไหมโอเคครับเนาะเราก็มาถึงแล้วนะครับ กือบถึงแล้วอยู่ข้างบนนะเดินมาแบบหมดแรงแล้วครับเอาจริงๆนะแบบเดินแบบขาสันนะ่นอ่ะถ้าเดินขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยนะครับเนาะ mm hmm. ก็ทีเนี้ยเป็นครั้งที่2ครับที่เรามานะครั้งก่อนมาทักหลายปีที่แล้วนะครับมาตอนมาณสักเดือนมีนานะครับคือหน้าร้อนนั่นเองเนาะ oh, ครับเนาะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะมานั่งร้านเดิมนั่นเองนะครับก็สั่งมานะครับเป็นไส้กรอกของลาวนะครับแล้วก็จะเป็นอันนั้นก็เป็นหมูนะเป็นเลมอนกราสนะก็เดวิดบอกว่าอยากลองชิมดูเนดะี๋ยวให้เดวิดชิมดูนะครั้งแรกอันนี้เคยกินที่ออสเตรเลียนะครับไส้กรอกลาวแต่แต่แบบแต่เขาแบบเป็นฟนะิวชั่นเนาะมากับสลัดนะครับ David Hill เดวนะิดหิวแล้วเนาะเดบิวต์ลองชิม first ลาว success for me โอเค I think. No, no, can't kill one guy. Go first. You can go first. Try. Can't kill one guy, no? Yeah, it's a broccoli tradition. No, I think it's a foreigner food. They <laughs> <laughs> use the real eggplant. I do use but like the real eggplant. They have carrot here as it's well. A bit. I think it's the <laughs> name. Thank you. นี่ครับก็เป็นลาบไก่นะจะลองชิมดูก,ก่อนนะพอดีบอกพนักงานไปว่าอยากได้เผ็ดกนนว่าเดิมไงนี่ครับอืโอ้ยเผ็ดได้ยูนได้ยูนนี่ได้แล้วคับน่าเสพนสพสุดท ถ้าอาจะเป็เดบิทสปาร์ชเยนะนี่ครับเดวิดแฮปปี้โอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเนาะอาทิตี่ก่อนแล้วกันแฮปปี้นะคุณนี้วันสุดท้ายแล้ว